วันนี้เมื่ออดีต เจ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด ยานอวกาศ Gemini สี่ เดินทางกลับถึงพื้นโลก ยานอวกาศ Gemini สี่ ถูกปล่อยขึ้นสู่อวกาศเมื่อวันที่ สาม มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด จากฐานปล่อยจรวดแหลมคานาเวรัล สหรัฐอเมริกา โดยจรวดไททัน สอง นำนักบินอวกาศ สอง คน คือเจมส์ แม็กดิวิตและเอ็ดเวิร์ด ไวท์ทู ทำภารกิจโคจรรอบโลกที่ความสูงมากกว่า หนึ่งร้อย กิโลเมตร โดยหนึ่งในภารกิจสำคัญครั้งนี้ คือการออกมาเดินในอวกาศครั้งแรกของสหรัฐอเมริกา โดยเอ็ดเวิร์ด ไวท์ทูได้กลายเป็นชาวอเมริกันคนแรกที่ทำการเดินอวกาศสำเร็จเมื่อวันที่ สาม มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด เขาใช้เครื่องขับดันแบบมือถือเพื่อเคลื่อนที่ในอวกาศเป็นเวลา ยี่สิบสาม นาที นอกจากนี้ เจมส์ แม็กดิวิตได้พยายามเข้าใกล้ส่วนบนของจรวดไททัน สอง แต่ไม่ประสบความสำเร็จ ภารกิจ Gemini สี่ โคจรรอบโลก หกสิบหก รอบ กินระยะเวลาในอวกาศ สี่ วัน หนึ่ง ชั่วโมง ห้าสิบหก วินาที โครงการ Gemini เป็นการเตรียมพร้อมสำหรับภารกิจอพอลโลที่จะตามมา